เอาแล้วเอาแล้ว เหี้ยคนจะเต็มห้องวะนี่ เอ้ยวันเอาให้เต็มเลย
มาเต็มอ่ะเต็มอ่ะเต็มอ่ะ
เต็มเหี้ยไม่เต็ม เอ้ยอีกคนเดียวอีกคนเดียววันเดี๋ยวเพิ่งเริ่มเดี๋ยวเพิ่งเริ่ม เอาเลยเอาเลย นักบินอวกาศนักบินอวกาศ ไอ้เหี้ยวันเป็นไอ้สัตว์ ไอ้
เอ้ามึงรู้ได้ไงมึงเป็นแน่เลยวะ
กูโปไงกูโหลดโปมาเล่นไอ้สัตว์มึงเป็น
โม้มึงอะ
เหี้ยวันแม่งเหลี่ยมวะ เฮ้ยวันตามกูมาไอ้แดงไอ้แดงไอ้เหี้ยแดงปิดกูไอ้วันไอ้เหี้ยแดงปิดกูไอ้แดงไอ้แดงเป็นไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแดงโอ้โหมึงดูดิ มันปิดกูแล้วมันก็ฆ่ากู น่ะไอ้แดงอะไอ้ไอ้แดงที่โหวตอะมันเป็นเว้ย
เฮ้ยไม่ใช่เหรอ
เออมึงเขียนไป red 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 เขียนไป red อะ ในห้องแชทอะ red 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 ไอเด็กเหี้ย red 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 มึงเขียน
ใช่เหรอไม่ใช่มึง
เออ กูตายแล้วเนี่ย
มันจะ
กูตายแล้วเนี่ยเหี้ย มันปิดห้องกูแล้วมันก็ฆ่ากู
บวชกูบวชแล้วบวชแล้ว
red red ไอสัตว์ red มันโทษน้ำเงินแน่เลยเหี้ยกูดูแล้วนะ
น้ำเงินน่ะเป็นเป้า
ไอ red ไอเหี้ยไอแดงไอสัตว์
เป็นสามคนนะเว้ย
เออไอ red ไอ red ก็เป็นเอาไอ red ก่อนไอเหี้ยเด็กเปรตเนี่ย
อ้าวไอ้สีฟ้าโดน
เอา โหวตเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ย red อะไอเหี้ยที่ประกาศอะ จบแล้วนักบินอวกาศไอสัตว์
อ้าวเฮ้ยมันเป็นว่ะ
เรียบร้อย เอาเป็นเหรอ
ฟ้าเป็นว่ะ
ไอเหี้ยสีแดงก็เป็นเว้ย
ไหนวะ อ้าวเชี่ย
จบเลยไอ้เหี้ยไอ้วันไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยกูว่าแล้ว กูว่าแล้วไอ้สัตว์เปิดโปรมองไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมึงต้องเป็นไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย เหลี่ยมจริงๆมึง น่าหีเหลือเกิน
จริงจริง
โคตรเหี้ยเลยกูบอกตรง โคตรเหี้ยตอนนี้ ขาดคนเดียวเฮ้ยรีบกดวะ เฮ้ย เอาเฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยตัวร้ายเสียเปรียบไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ยเอาเป็นสามตัวเหรอ อ๋อแล้วทำไมกูไม่ได้เป็นอ่ะ
เอ้ยมันออกไปแล้วสองคน
ทำไมกูไม่ได้เป็นวะ วันมึงเป็นปะเนี่ย มึงยอมรับ
สีเหลืองไม่ได้เป็นไม่ได้
มึงยอมรับมาซะดีๆ
ไม่ได้เป็นนี่
อย่า
มึงก็เป็นเปล่า
อย่าให้กูเปิดโปรมองเลย
มึงก็เป็นแน่
เป็นเหี้ยเลย กลัวมึงอ๋อไอ้สัตว์
เอา
นาย ไอ้นาย ไม่ทำตัว
บอกแล้วบริสุทธิ์กูเป็นคนดี
เปลี่ยนตัวแป๊บ ทำไมกูไม่ได้เป็นเลยวะ บั๊กว่าวะไอ้เหี้ย แล้วกูต้อง
ไม่บักไม่บัก
ต้องรีห้องวะวะ กูไม่ได้เป็นเลย
มึงนี้เรียนไป
กูไม่ได้เป็นอ่ะ
เฮ้ย มึงเป็นนอก
เออขอเป็นบ้างเถอะขอเถอะไอ้เหี้ย ขอเป็นสักตาเถอะ ไอ้วันนี้สัตว์กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยกูไม่เป็นเลยเนี่ย
มึงมึงเป็นแน่
โอ้กูอยากจะออกไอ้สัตว์ ไอ้วันมึงไปอยู่ใกล้เขาทำไมไปอยู่ใกล้เขาทำไม เอามึงไม่ทำภารกิจอะวัน ไม่ทำภารกิจอะ เอา ไว้ ไอ้เหี้ยจีนแม่มึงอะ โหวตสีนี่แม่งเลย
Yellow เว้ย yellow
คลิป ไม่มีใครบินไอ้สัตว์
เหลืองเป็นไอ้เหลืองไอ้เหลือง
ไอเหลืองเป็นเหรอ กูบอกแล้ว
เออ
โอ้ยเฮ้ยกูเจอศพต่อหน้ากูเลยไอ้เขียวเป็น โว้ยเอ้ย
บอกแล้วไอ้เหลืองเป็น
น่าหีแล้วกูไม่ได้เป็นด้วยนะ ไอ้เหี้ยเกมเอ้า มันรีบออกจังวะไอ้สัตว์ วันมึงสร้างห้องอะไรเนี่ยกูไม่ได้เล่นเลย โอ้โหอุตส่าห์ได้เป็นตัวร้ายแล้ว
มึงได้เป็นเต็มแล้วไง
โอ้ยคุยกูยังไม่ได้ฆ่าใครเลยสัตว์ออกหาไม่มึงหรอ ดูดิครับ ไอ้เหี้ย นักบินอวกาศ โอ้โหหล่อนไม่ได้เล่นเลยไม่ได้ฆ่าใครเลย แย่ว่ะ